ดีๆนะมันไม่ใช่ตรงจิตนะ มันไม่ใช่ตรงจิตนะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิตลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิตนะสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่
跟这无关。
ดีๆ มันจะได้ดับล้างกันไปว่างล้างกันไป แล้วก็ใช้กับสังสารวัฏนั่นแหละ กับสังสารวัฏเนี่ยอย่ามัวแต่ไปใช้จิตด้วย กับสังสารวัฏเนี่ยใช้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตใช้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่อะ ไปด้วยกัน มันจะได้ดับล้างว่างล้างกันไปโปรดไปอย่างนี้โปรดในเนื้อหาเลย
像这样一
ไม่ใช่มัวแต่อะไรกับอะไร
不
ขนาดไม่ก็ยังไม่เกี่ยวกับไม่เลยแล้วจะไปซึมทำไมเล่า ซึมทำไม ไปซึมไปทรงทำไม ธาตุขันธ์ธรรมจิตสภาวะลักษณะไปซึมไปทรงกับมันทำไม ขนาดไม่ก็ยังไม่เกี่ยวกับไม่เลย ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยสิ ไปซึมไปทรงให้มันเป็นภพเป็นภูมิทำไมเล่า <coughs> อย่าอย่าผิวเผินดิ <coughs> อย่าเลื่อนลอยอย่าผิวเผิน แม้แต่ลึกก็ยังไม่ใช่เลย ทิ้งตัวทิ้งเองสิ ทิ้งไม่เอาทิ้งเองนี่ นั่นละไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเลย ซึมทำไมลูกทรงทำไมซึมทำไม ไปซึมไปทรงทำไมสภาวะจิตสภาวะอะไร ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เองสิ ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่เองเลยสิ อย่าเอามาซึมอย่าเอามาทรง มันเป็นเพราะเป็นภูมิ อย่าเบียมัวแต่สร้างสังสารวัฏอยู่สิ จะจิตชนิดไหนก็สังสารวัฏเท่านั้นแหละ จะมัวแต่จิตแบบนั้นจิตแบบนี้จิตแบบไหนก็สังสารวัฏทั้งนั้น ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเลยสิ ไม่แม้กระทั่งไม่เองเลย สิ่งที่ไม่ใช่จิตนะ สิ่งที่ไม่ใช่ไม่ เนี่ยนิ่งนะนิ่งนิดเดียวก็เรียบร้อยแล้วนะหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วก็ลงหุบลงเหวแห่งอารมณ์ไปเรียบร้อยนะ นิ่งไปเฉยได้ยังไงอารมณ์ทั้งนั้นแหละ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองสิ มันจะได้จบ จบช่วยมรรคจบช่วยผลมันจะมัวแต่มรรคยังมัวแต่ผลอะไรอยู่เล่า สมุทัยเท่านั้นไหนมรรคผลเนี่ย นิพพานไม่จัดว่าเป็นผลของอะไร แล้วหมดแต่ไปมรรคไปผลอะไรกันอยู่เล่าสมุทัยทั้งนั้น นิพพานเองก็ไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ภาษาอุปโลกแค่บัญญัติอุปโลก แต่แท้จริงแล้วนิพพานเองก็ไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเอง มัวไปมรรคไปผลอะไรอยู่เล่า ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองนี่มันจะได้ล้างไอ้ทิฏฐิมรรคทิฏฐิผล มัวแต่ทิฏฐิ มัวแต่คิดว่ามัวแต่เห็นว่ามัวแต่นึกว่ามัวแต่รู้สึกว่าอะไรมัวแต่รู้ว่าคิดว่านึกว่าเห็นว่ารู้สึกว่า เข้าใจว่า มันทิฏฐิเท่านั้นแหละ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยไม่เกี่ยวล้างไม่เกี่ยวเองเลยเนี่ย ล้างทิฏฐิทั้งหมด <laughs>